สวัสดีค่ะ ช่องของสวนสามสีนะคะ คลิปนี้เรามาเปิดตู้ชมไม้แลกันนะคะ นี่คือไม้แลทั้งหมดอยู่ในตู้นี้นะคะ ได้รวบรวมไว้นะคะ เป็นไม้เหลืองนะคะ เป็นไม้เหลืองที่คัดมาไว้ในตู้นี้ เฉพาะไม้เหลืองนะคะ ถ้าเป็นไม้แลที่เป็นไม้แดงหรือว่าไม้สีอื่น คัดไปไว้ที่ตู้อื่นนะคะ ตู้นี้เป็นไม้แลสีเหลืองนะคะ ที่มีสีเหลืองปนนะคะ มาดูทีละสายพันธุ์กันไปได้เลยนะคะ สวยหลากหลายมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือน้องปามี่เขาคัดมาไว้ตรงนี้นะคะ เขาว่าคุณแม่จัดตู้ไม่สวยเลย ต้องคัดไม้สีเดียวกันมาไว้ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ น้องคัดมานะคะ ดู Sunset Sky นะคะ Sunset Sky นะคะ โอ้โห สุดยอดนะคะ Sunset Sky อันนี้กระถาง10 นิ้วเลยนะคะ ใบใหญ่มากมาเลยนะคะ นี่นะคะ มือแม่ค้ากับใบบอนนะคะ ดูได้นะคะ โอ้ใหญ่จังนะคะ ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่สุดๆนะคะ โอ้ Sunset Sky นะคะ ใครเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเจ้ารีมิกนะคะ เป็นรีมิกนะคะ เดี๋ยวก็จะทำจำนวนแล้วนะคะ ถ้าจะรอหน่อคงไม่ไหวนะคะ แต่แอบสะกิดดูหัวแล้วนะคะ แอบส่องหัวแล้วน้องเขามีหัวใหญ่เหมือนกันนะคะ เริ่มมีหน่อแล้ว เริ่มมีเขี้ยวแล้วนะคะ ก็จะทำจำนวนแล้วนะคะ ใครรอรีมิกจากสวนนี้รอนะคะ รีมิกนะคะ เป็นไม้ใหม่ที่ไม่ค่อยมีจำนวนนะคะ อันนี้คือเจ้าจันเพนนะคะ เจ้าจันเพนนะคะอู้สวยมากช่วงนี้แดดดีนะคะ แดดดีนะคะ อันนี้เป็นแสงจันทร์นะคะ นี่น้องแสงจันทร์นะคะอู้กระถาง8 นิ้วรู้สึกว่าล้นไปหมดแล้วนะคะ8 นิ้วเอาไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อันเจ้าโน้นก็คือคุณพระนะคะ คุณพระพี่น้องคู่นั้นตั้งตะงาสวยเด่นอยู่กลางตู้เลยนะคะเถอไปโน้นก็จะเป็นเจ้าจันเพนนะคะ แล้วก็เถอไปก็จะเป็น กุดไนท์นะคะกุดไนท์นะคะ แต่น้องมินเนี่ยนนี้รู้สึกว่า ยิ่งดูเขาเหมือนจะหลุดนะคะ แต่ก็ไม่น่าหลุดอะค่ะ อันนี้ก็ได้แม่พันธุ์มาค่อนข้างแพงนะคะ ก็เลี้ยงกันดูต่อไปนะคะสำหรับน้องนี้ก็คือน้องทองตะนาวสีนะคะ ทองตะนาวสีนะคะ อันนี้ก็คือพุทธคุณนะคะ พุทธคุณนะคะ ก็ขึ้นกระถาง8ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือ อุทยานนะคะสำหรับอุทยานโอ้หลอดใหม่ใหญ่เป้งเลยนะคะ หลอดใหญ่กำลังแทงออกมานะคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ เป็นบอนโปรดของแม่ค้าเลยนะคะ ตั้งแม่ไว้เยอะแยะเลยนะคะ นี่ก็อุทยานนะคะ นี่ก็อุทยานนะคะ ขึ้นตั้งแม่ไว้นะคะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ เป็นบอนโปรดของแม่ค้าเลยนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็อุทยานกระถาง8อุทยานนะคะ ตรงโน้นก็อุทยานหลวงนะคะ ก็อุทยานนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ ตั้งแม่ไว้ ตรงโน้น8นะคะ8แล้วนะคะ9 10 11 12นะคะ ตู้นี้มี12ต้นนะคะสำหรับอุทยานหลวงนะคะเดี๋ยวมีมันล้นตู้ออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่เริ่มจะตั้งแม่ขึ้นมาเหมือนกันนะคะโอ้ตรงโน้นคือเกสรภูมิรินนะคะเขาตั้งแม่ไว้4แม่นะคะ กำลังใหญ่เบ้อเร่อเทอนะคะแต่น่าจะพอเข้าลงเข้ามีหัวแล้วค่ะน่าจะพอทำจำนวนแล้วแต่ยังไม่ว่างทำจำนวนเลยนะคะช่วงนี้กำลัง จัดไม้เพราะว่าโดนเหมาสวนไปนะคะเป็นไม้กระถาง10ที่เป็นแม่พันธุ์นะคะเป็นบอนแลเก่านะคะที่โดนเหมาสวนออกไปนะคะก็กำลัง จัดเข้าไปเหมือนเดิมนะคะกำลังขึ้นกระถาง10ตั้งเข้าไปก็กำลังจะเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะอีกไม่กี่วันก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยดีนะคะ ก็น่าจะมาทำจำนวนบอนแลไม้เหลืองได้นะคะ อันนี้ก็ให้ดูนะคะอันนี้ก็เป็นทองตะนาวสีต้นหนึ่งนะคะอู้ดูสิคะ ดูต้นนี้ใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยนะคะอะไรเนี่ย เขามีชื่อว่า เพชรแสนมณีนะคะเพชรแสนมณีนะคะต้นนี้อู้ใหญ่สวย ใบใหญ่นะคะ เพชรแสนมณีนะคะโอ้โหเบ้อเร่อเทอเลยนะคะ ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่นะคะล้นกระถาง8แล้วนะคะแม่ค้ายังไม่มีเวลามาก็รอดูเดี๋ยวจะจับทำจำนวนให้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็เจ้าจันเพญอีกต้นหนึ่งนะคะไม่แอบอยู่ตรงนี้นะคะอันนั้นก็จะเป็นเทพสุธานะคะ สำหรับบับเบิลบีนะคะอันนี้บับเบิลบีเจน2นะคะอู้โตแล้วนะคะ โตแล้วนะคะขึ้นเม็ดสีชมพูแล้วนะคะอันนี้เป็นบับเบิลบีเจน1นะคะบับเบิลบีเจน1เขาจะไม่ขึ้นเม็ดสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ บับเบิลบีนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้ไม้เหลืองนะคะก็ไล่ให้ดูไม่หมด ทุกชื่อค่ะแต่ก็ให้ชมนะคะ ก็เนี่ยค่ะภาคภูมิใจที่ได้เลี้ยงเขานะคะเพราะว่าชอบบอนสีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะอันนี้เป็นบอนใหม่นะคะเป็นบอนแลใหม่นะคะที่ปัจจุบันยัง โด่งดังอยู่นะคะตู้นี้นะคะแล้วก็ ส่วน อันนี้เป็นขึ้นกระถาง10นี้เป็นบอนแลเก่านะคะบอนแลเก่าที่โดนเหมาออกไปนะคะแม่ค้าใช้เวลาปลูกคืนมานะคะแต่คือยังไม่สวยสะพรั่งเหมือนรอบก่อนนะคะต้องรออีกนะคะขอเวลา2อาทิตย์นะคะเพราะอันนี้ก็อัดปุ๋ยนะคะ อัด ปุ๋ยอย่างดีนะคะแล้วก็ประคบประหงมอย่างดีนะคะตั้งน้ำนะคะปลูกลงกระถาง10คืนนะคะได้อย่างนี้แล้วนะคะเพราะว่าโดนเหมาสวนไปนะคะก็ อันนี้ก็ปลูกคืนจนเต็มจำนวนหมดแล้วนะคะ ปลูกคืนกลับหมดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สวยสะพรั่งเหมือนรอบก่อนนะคะ ขอเวลาสัก 15 วันนะคะ ก็น่าจะดูสวยขึ้นมานะคะ ถ้าผ่านไป1เดือนก็น่าจะเต็มสะพรั่งเต็มสวนเหมือนเดิมเริ่มออกหน่อ เพราะว่าที่เอามาลงกระถาง10คืนตรงนี้นะคะ ในพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็แม่ค้าก็ คือยกออกมาจากในตู้เป็นกระถาง6นิ้วมั่งกระถาง4นิ้วมั่งที่เขาต้นโตแล้วนะคะ ก็ยกออกมาไว้นอกตู้นะคะ เพื่อที่ว่าจะเอาในส่วนต้นเล็กๆนะคะ ที่ออกจากกระปุกใหม่นะคะ ไปลงเลี้ยงอนุบาลในตู้นะคะ อันนี้ก็ส่องไปก็ยัง ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ เริ่มจะสดชื่นขึ้นมานะคะ จะสดชื่นขึ้นมาแล้วนะคะ แต่คือต้นเขายังไม่โตนะคะ ไม่โตนะคะ ก็คือยังเป็นไซส์ที่ เพิ่งลงไปไม่กี่วันนะคะ ก็ลงไปได้ประมาณ 2-3 วันนะคะ แต่ก็ให้น้ำ3เวลาอยู่นะคะ เช้ากลางเย็นเย็นเลยนะคะ แต่ก็จะปรับไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็จะให้น้ำเพราะว่ายังไงเขาก็ตั้งมีที่ถาดรองน้ำให้ทุกกระถางอยู่แล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้น้ำไปก่อนนะคะ แต่ก็จะหยุดให้น้ำแล้วนะคะ เพราะเขามีที่รอง ที่รองทุกกระถางนะคะ อันนี้เป็นงานกระถาง8นิ้วนะคะ เพิ่งลงไปยังไม่สวยเลยนะคะ ยังมองไม่เห็น ยังเห็นเป็นดินใบเขายังไม่ สดยังไม่ขยายยังไม่แตกงอแตกกอขึ้นมานะคะ ก็เลยดูไม่ค่อยสวยนะคะ ต้องรออีกสักครู่นะคะ รออีกนาน สักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงแม่ค้าจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับในส่วนของงานกระถาง10นิ้วนะคะ เพราะว่าที่นี่มีกระถาง6กระถาง4ที่สำรองไว้พร้อมที่จะขึ้นกระถาง10เยอะมากนะคะ ถ้ามีการเหมาสวนหรือซื้อออกไปตรงไหนว่างนะคะ เราก็จะทำการเอาไปทดแทนทันทีนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ค้าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ